สวัสดีครับ มาพบกับ Open Road Review Used Car กันนะครับ วันนี้เรามาทดลองขับรถ Benz CLA 250 AMG กันครับ รถเล็กที่สมรรถนะดีกว่ารถสปอร์ตครับ แต่เป็นซีดาน เดี๋ยวเราลองชมกันครับ Benz CLA 250 AMG นะครับ เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะครับนะเครื่องเบนซินตัวนี้เป็นเบนซินเทอร์โบ ถึงเครื่องจะเล็กแต่อัตราเร่งดีนะครับ แล้วก็ไม่กินน้ำมันอย่างที่คิด อัตราสิ้นเปลืองนี่ 10 ถึง 12 กิโลลิตร สบายๆครับ ถ้าขับช้าๆ อาจจะได้ถึง 15-16 กิโลลิตรครับ
หลายท่านอาจคิดว่า Benz CLA 250 AMG คันนี้ เนื่องจากมันเป็นซีดานทรงคูเป้ ถ้าเราเดินทางไกลๆ หลายๆคนจะลำบากไหม สำหรับผมคิดว่าถ้าเราเดินทางไม่เกิน 4 คนนั่งได้สบายๆเลยครับ
เร็วประมาณ 60 รอบมันขึ้นแค่1,000เนี่ยครับ เพราะการที่รถอ่ะมันมีแรงบิดที่ค่อนข้างสูงในรอบต่ำ มันเลยทำให้ตัว CLA เนี่ยประหยัดน้ำมัน เครื่องตัวนี้ถึงจะอยู่ใน GLA ก็ยังประหยัด นะฮะเพราะแรงบิดมันมาไว นะ ถ้าเทียบ CLA 250 กับ CLA 200 หรือ CLA 180 CLA 250เดินทางไกลก็ค่อนข้างประหยัดใกล้เคียงกัน แล้วก็ได้อัตราเร่งที่ดีกว่านะฮะ ไม่เชื่อลองพิสูจน์นะครับ ครับเรามาดูออปชันของตัว CLA คันนี้กันนะครับ คันนี้ก็จะมี paddle shift นะครับ ไว้เปลี่ยนเกียร์ จะได้ทันใจขึ้นนะครับ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์7 speed นะครับ แล้วก็ มาดูหน้าจอของรถคันนี้กันครับ ที่เราก็เลือกเมนูต่างๆนะครับ รถ นี้เป็นเลือกโหมด Audio โหมดต่างๆนี้เราลองดูที่โหมด พวก Audio กันนะครับ
แล้วก็สามารถ ฟังเพลงจากตัว USB กลางแจ้งนะครับครับโอ้ภายในคันนี้กึ่งสปอร์ตครับ ถ้าเราลองดูนะฮะตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะ bucket seat นะครับ แล้วก็เป็นผ้า สลับกับหนังครับ ที่เขาดีไซน์เป็นผ้าเนี่ย เพราะว่าต้องการให้นั่งสบาย แล้วก็ไม่อมความร้อนเวลานั่งนานๆ แล้วก็ได้ความกระชับ เวลารถเข้าโค้งอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยลื่น คนไม่ลื่นนะครับไม่ใช่รถไม่ลื่น <laughs> แต่รถไม่ลื่นอยู่แล้วครับ เพราะว่า คันนี้มัน AMG ช่วงล่าง AMG ครับ AMG นี่ ออปชั่นค่อนข้างดีมากครับสำหรับเบนซ์ที่ใช้งานทั่วๆไปนะครับ นี่ครับข้างหลังนั่งแล้วยังมีพื้นที่ว่างอีกเยอะเลยนะครับ นี่ครับยังไม่ชนตัวพนักพิงเบาะคนขับเลยครับ แล้วก็ มีหลังคา พาโนรามิก เวลา อยากรับลมชมวิวยามเย็นก็ เปิดได้ครับ แต่ถ้ากลางวันก็ร้อนหน่อย ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกรถกันนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นไฟ หน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับ แล้วก็เส้นสายของตัวถังเนี่ยจะดูรูปทรงสปอร์ตครับ รูปทรงแบบนี้อยู่ได้อีกหลายปีครับ ไม่มีตกยุคแน่นอนครับ ล้อรถ คันนี้เนี่ยจะเป็นเนื่องจากเป็น AMG จากโรงงาน ก็จะเป็นล้อ AMG แล้วก็ช่วงล่างก็จะเป็นช่วงล่างสปอร์ตจากโรงงานครับล้อจะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ สังเกตสัญลักษณ์ตรงล้อครับสแตมป์ AMG เลยครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้จะเป็นเครื่อง 2.0 ลิตรเทอร์โบครับ แรงม้า 211 แรงม้าครับ แรงบิดก็ค่อนข้างสูงครับ ถ้าเทียบกับ CC ของมันแล้วจัดว่าเป็นรถที่อัตราเร่งดี แล้วก็ประหยัดน้ำมันค่อนข้างมาก ที่สำคัญรุ่นนี้ อะไหล่ค่อนข้างแพร่หลายครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ เพราะว่ามันใช้เครื่องยนต์ร่วมกับตัว GLA 250 ก็ใช้ด้วยกันได้นะเพราะโครงสร้างพื้นฐานอันเดียวกันนะครับ แล้วไปดูส่วนด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟ LED เส้นคู่ครับ กลางคืนสวยมากๆเลยครับ นะส่วนท่อไอเสียเนี่ยก็จะเป็นท่อคู่จากโรงงานแท้ๆเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากเราได้ทดลองขับ Benz CLA 250 AMG กันไปแล้ว หลายท่านคงชอบนะครับนะ ไว้โอกาสต่อไปเรามาทดลองขับรถคันอื่นๆของ Open Road กันนะครับ หากท่านใดสนใจ อยากเข้ามา test drive หรือทดลองขับชมรถของเราติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกับ Open Road อีกครั้ง สวัสดีครับ